สวัสดีค่ะ ท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน และผู้ที่บันทึกข้อมูลในระบบ ThaiQM ของอำเภอโพธิ์ทองทุกท่านค่ะ วันนี้ปอพิมพ์จะมาสอนการแก้ไขข้อมูลที่บันทึกในระบบ ThaiQM นะคะ เนื่องจากว่ามีกรณีที่มีการบันทึกข้อมูลผิดพลาด และมีกรณีที่มีการดำเนินการแก้ไขปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งผู้ที่จะบันทึกข้อมูลดังกล่าวได้นะคะ จะต้องเป็นผู้ที่บันทึกข้อมูลในตอนแรกเท่านั้นค่ะสำหรับวิธีการแก้ไขข้อมูลสามารถดำเนินการได้ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้ท่านเข้าระบบ ThaiQM ค่ะ ซึ่งก็คือเข้าหน้าที่ท่านเคยเข้าบันทึกข้อมูลตั้งแต่แรกนะคะ และใส่รหัสค่ะ รหัสก็คือเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะคะ ส่วนรหัสผ่านก็จะเป็น TQM 2565 เช่นเดิมค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่รหัสนะคะ ค่ะ เมื่อใส่รหัสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดเข้าสู่ระบบค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ อันนี้ก็ขออนุญาตยืมรหัสนะคะ เข้าของท่านกำนันตำบลคำหยาดนะคะ เพื่อที่จะบันทึกและแก้ไขปัญหาข้อมูลค่ะ ลำดับแรกนะคะ ก็ให้กดไปที่บันทึกผลการแก้ปัญหาค่ะ อาจจะช้านิดนึงนะคะ ปัญหาที่ต้องแก้ก็คือจะขึ้นตรงชื่อนะคะ แล้วก็ขึ้นว่ารายละเอียด อย่างนี้ก็คือที่เราจะต้องดำเนินการแก้ไขปัญหานะคะ ถ้าเกิดว่าขึ้นว่าไม่พบปัญหาอย่างนี้ไม่ต้องแก้ไขค่ะ สำหรับปัญหาที่เราจะแก้ไขก็กดดูได้นะคะ กดไปเรื่อยๆได้เลยเนาะ แล้วก็เราก็จะมาแก้ไขอย่างเช่นนะคะ เคสกรณีนี้เป็น ของหมู่ที่ 8 นะคะ ตำบลคำหยาดค่ะ รายละเอียดด้านบนนะคะ ก็จะมีหลายๆด้านค่ะ ด้านแรกก็จะเป็นด้านการศึกษานะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็จะกดไปที่รายละเอียดค่ะ และก็ข้อที่จะต้องแก้นะคะ ตรงนี้เป็นข้อที่ 12 เราก็กดบันทึกข้อมูลแก้ไขค่ะ ปัญหาที่พบนะคะ ถ้ามีการบันทึกข้อมูลผิดพลาดนะคะ ก็ให้ ลงว่าปัญหาที่พบก็คือ บันทึกข้อมูลผิดพลาดค่ะ ผลการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะ ก็เป็นแก้ไขปัญหาแล้วค่ะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ก็ใส่ว่าหลังจาก การตรวจสอบค่ะ พบว่า ไม่พบปัญหานะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ หน่วยดำเนินการค่ะ ก็ให้ใส่เป็นที่ว่าการอำเภอโพธิ์ทองค่ะ อย่างนี้เรียบร้อยค่ะ ถ้าท่านมีรูปภาพนะคะ ก็สามารถที่จะอัปโหลดรูปภาพได้ แต่กรณีที่ไม่มีรูปภาพก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็กดบันทึกแก้ไขค่ะ แค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับแต่ละราย ซึ่ง อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการแก้ไขข้อมูลนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ แก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ โดยให้เช็คทีละข้อทีละรายที่ขึ้นว่ารายละเอียดนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็ ระบบก็จะขึ้นว่ามันมีการแก้ไขเรียบร้อยนะคะอำเภอก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่ช่วยการดำเนินการนะคะ จนแล้วเสร็จนะคะ ร่วมมือร่วมใจกันก็ทางอำเภอโพธิ์ทองก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ